วันนี้ที่สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร ประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์เป็นประธานแถลงข่าวผลการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลจำนวน สิบห้า คนจาก แปด ประเทศทั่วโลก โดยผู้ที่เหมาะสมและได้รับรางวัลพระราชทานคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อาลาวี โดยเป็นผู้คิดค้นสารเภสัชรังสีตัวแรกที่ใช้ในการถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีหรือเพทสแกนเพื่อสร้างภาพหาความผิดปกติของร่างกายมนุษย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาวิจัยภาควิชารังสีวิทยาและรองผู้อำนวยการสาขาวิชาผู้สูงอายุคณะแพทยศาสตร์พีเรลแมนมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์หรือ Princess จุฬาภรณ์ Award เป็นรางวัลระดับนานาชาติที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในโอกาสเจริญพระชนษา หกสิบห้า ปี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยในด้านการแพทย์และสาธารณสุข